โอเคครับผมตอนนี้เราตื่นเช้าแล้วแต่โบวี่ยังไม่ตื่นเลยทุกคนเนี่ยนิวตะวันไม้นนท์ครับแต่งตัวเรียบร้อยหมดแล้วอปติเทเทนะอปัตติยาอปติ
อีนาคอีนาคออกมาไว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 อีนาคอีนาค
อีน่า
ไม่ใช่
ไม่ออกไม่ออกหรือไม่ออก
เมื่อคืนนอนหลับสบายไหม
สบายมาก
ฝั่งห้องโบทุกคนเปิดออกไปเห็นวัดเลยอะวิวสวยมากแล้วบรรยากาศดีมากๆนะคะที่นี่เป็นโรงแรมของเพื่อนโบวี่ด้วยนะคะใครที่จะมาเที่ยวราชบุรีนะทุกคนก็ติดต่อมาได้เลยนะเดี๋ยวเราจะทิ้งแฟนเพจไว้ใครที่มาพักที่นี่นะคะสามารถบอกได้นะคะว่ามาจากคลิปโบวี่มีส่วนลด 10% เลยนะทุกคน
เดี๋ยว
มีครบจริงๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาเที่ยวหรือมาสัมมนาหรือว่าพาทีมงานมาเที่ยวแบบโบวี่นะคะก็ติดต่อมาเลยที่นี่นะทุกคน หิวไหม อุ้ยน่ากินมาก ทำเองเลยใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะขนมทุกอย่างก็คือเราจะเป็นคนทำเองทุกชิ้นเลยก็จะทำเป็นแนวแบบ homemade มากๆคือทำเองแล้วก็จะแบบไม่ได้ทำเยอะจะทยอยทำออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อน่าทานมาก
จะมีเตาย่างตรงนี้ให้เป็นเตาย่างบาร์บีคิว
ถึงเราไม่ได้จบเชฟแต่เราก็สามารถทำได้นะทุกคน
ถูกก็ยืนย่างเองได้เลยอย่างนี้เลย
นี่ตรงนี้ได้เลยนะคะในโซนนี้แฟนคลับรู้นะคะว่าโบวี่ทำอาหารไม่เป็นแต่วันนี้เราจะลองทำดูนะคะเวลาย่างต้องย่างอย่างนี้
คนละอย่างแล้วมั้งน่ะ
เอาคนละย่างเหรออ๋อ
เราไปย่างกั้น
มาแล ว โอ้ซูซ่ามาก นี่ pork chop ได้แล้วทุกคน ใครที่จะมาพักที่นี่
เลอเลิศนะครับ
ใช่นะคะ
ใครที่มาเที่ยวราชบุรีนะเขามีส่วนลดสำหรับห้องพักด้วย
ใช่
นี่เลยครับขึ้นโค้ดหน้าจอตรงนี้เลยนะ
เอาโค้ดมาด้วยนะคะมาพักที่นี่ก็พกโค้ดนี้มาด้วยบอกว่ามาจากโบวี่ได้ส่วนลดไปเลย 10% ถึงแล้วไร่ภูเคียงภูเคียงทาง
ดู
เฮ้ยพี่เขา drift แล้วพี่เขา drift ปกตินะคะนนท์ไม่เคยขับ ATV ใช่ไหม
เคยขับ
โอ้โหนึกว่าดูแต่ AV นึกว่าดูแต่ AV ไม่ขับ ATV
อยากเจอกับวันว่างๆอะครับยกล้อได้ครับ
ไม่ได้
ยกล้อ รอดูโบวี่ว่าโบวี่จะขับได้หรือเปล่านะน้องๆ Let's go ลุยเลย เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ รถพังเหรอ อ้าว
เป็นไรอ่ะ
กุญแจมันบิดปะ กุญแจ ไปโดนกุญแจ ไปโดนกุญแจ
พลิกพลิก เพิ่งจะใส่เกียร์ถอยหลังเป็นตอนนี้แหละโซ่รถเป็นไรอ่ะทำไมไม่ใส่น้ำมันทีอ่ะ ทางลงเขาเฮ้ยใจเย็นมันเป็นหลุมเลย นอนใจเย็นวนว่างๆเข้าสิงเหรอ เฮ้ยบีบแตรตรงไหนอ่ะ อันไหนวะ
สู้ สู้ไปสู้สู้ไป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  ไป
โอ้โหธรรมดาที่ไหนอะคะ
ระวังหล่นระวังหล่น ว้าวโคตรสวย ทุกคนครับดู โคตรสวยเลย
วันว่างๆวันว่างๆ
เบรกเบรกเบรก
หายไปไหนอะนนท์ ตามมาเปล่าไม่ใช่เลี้ยวไปอีกแยกนึงนะ
ไม่เลี้ยวกำลังมา กำลังมาโอเค ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะกลับไปดูไม้กับตะวันว่าทำไมถึงยังไม่มา รถมันพังอีกหรือเปล่าเราไปดูกัน
อ้าวรอก่อน
อะไรวะ มันไม่ไปเหรอ เป็นไรอ่ะ เป็นไร มันดับเองเหรอ พวกมัน
ทำไมทุกคนทิ้งโบไว้อะไม่อะ
อยู่คนเดียวเหรอ
ไม่มีใครเลยอะ
เราคุยกับกล้องคุยกับกล้องก่อนนี่ดิฟดิฟ ทำไม
ทำไมทิ้งโบไว้อยู่คนเดียวอ่ะก็ถอยหลังก็ไม่เป็น
เมื่อกี้ทิ้งโบอยู่คนเดียวเหรอ
เหมือนเอามาปล่อยแท้ๆเอาไปไป
ไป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  ไป ไป
เฮ้ยแซงได้ไงวะ ไปแล้วครับ โอ้ยธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหนลูกสาวผู้พันนะครับ อ้าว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  อ้าวกูตายแล้วลงเขา ธรรมดาครับน้องๆธรรมดาครับแบบเนี้ยมันธรรมดาครับน้องๆโอ้โหโบวี่มันสายสุดอยู่แล้วอ่ะผู้หญิงสุดอ่ะมันมียังวะใน YouTube อ่ะผู้หญิงสุดมียังวะเว้ยกูว่าไม่สุดแล้วล่ะ เฮ้ยอย่าแซงกันอย่าแซงกันไอ้น้อง ไปไลน์พี่ก่อนแหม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  ผู้หญิงอย่างเราต้องสุดนะคะทำอะไรต้องทำให้สุด
Standing underneath the rows of trees, I can see where the ocean meets the sky.
โอ้โหรู้จักป่ะครับโบวี่อะครับ โอ้โห
We're running wild underneath the rows of trees. I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. Just shining for me.
อ้าวภูเขาภูเขา อ้าวภูเขานั่น
Must return to the wild. Just shining for me. The wind is cold. You must return to the wild.
สนใจแบบว่ามาซ้อนท้ายพี่ป่ะครับ
สนใจครับ
โอ้โหเข้าแก๊งกระแป๋งของพี่ป่ะครับ
อยากเข้าอะครับ
เออได้หมด
อยากเข้าต้องทำยังไงครับโดดภูเขาโชว์ป่ะครับ
ไม่ได้ครับต้องให้ไลน์พี่ก่อนครับ ก็วันชิวๆอะครับนอนขับอะครับวันชิวๆ ชนแล้วชนแล้ว ชนแล้ว โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ไปแล้วครับแหมแหมแหม ธรรมดาที่ไหนอะครับไม่ธรรมดาบอกเลยระดับโบวี่อย่างนี้มันต้องไปให้สุดนะคะ โอ้โหพวกกับปิว
จะตกแหกโค้งเลยอะ
เมื่อกี้เกิดปรากฏการณ์แหกโค้งแล้วทุกคน
อันนี้ตั้งใจให้เป็นคลิกเบรกหรือว่าจริง
เรื่องจริง
โอ้ขับมาต้องหลายหลุมนะมาตกหลุมนี้
ไม่ เนี่ยหลุมตรงเนี้ยแล้วมันก็ไปเข้าลงน้ำ
หายห้าวเลยโม้มาตั้งนาน
มันคือการคลิกเบตในคลิปให้คนดูเยอะๆทุกคน ยังห้าวได้อยู่อ่ะทุกคน ธรรมดาโอ้ยหลุม แถวเนี้ยคือบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน ธรรมดาครับน้องๆธรรมดา นี่ขนาดพี่ขับครั้งแรกนะน้องๆยังไม่ได้แผลเลยอะครับ
แรกก็แหกโค้งอะครับน้องๆหัวแทบเทิมอะ มันไหมอยากนานแล้ว
สุดมากคือตอนนี้มือเกร็งจนแบบแดงแล้วแต่เมื่อกี้มันเกิดอุบัติเหตุเว้ยก็เลยเลือกที่จะพบปะธรรมชาติ
ตอนนี้รู้สึกว่า
ใครที่แบบว่าอยากมาขับ ATV แบบมันๆแบบนี้แบบ feel ธรรมชาติจริงๆนะคะก็มาที่นี่เลยนะคะไร่ภูเคียงธารนะคะทุกคนมาได้เลยนะคะที่ไร่ภูเคียงธารเดี๋ยวเราจะลงไว้ให้นะคะว่าสามารถติดต่อมาได้ที่นี่เลยโอเค ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าไปล้างตัวกันดีกว่านะคะ